แต่ว่าเบื้องต้นเลยนะครับเราไปติดตามนะครับเรื่องของกรณีเศรษฐกิจไทยภาพรวมนะครับเรื่อง macro economics เพราะว่า เค เค พี Research ได้มีการปรับลดการประมาณการเติบโตเศรษฐกิจไทยนะครับในปีหน้าและปีถัดไปด้วยอะไรเป็นปัจจัยกดดัน ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Headline ครับ เศรษฐกิจบ้านเรายังไม่เติบโตตามศักยภาพสักทีนะครับและล่าสุดนี้ทางด้าน เค เค พี Research เองนะครับได้มีการประมาณการบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ยังอยู่ในช่วงขาลงต่อเนื่องเลย แล้วก็ปรับประมาณการเติบโต จี ดี พี ปีหน้าลงนะครับเหลือเพียงแค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ คือ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และในปีถัดไปคือปี หกเก้า ปรับลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นคาดว่านะครับถึงแม้ว่าในปีหน้าเองอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเพิ่มเติมและประเมินว่าถึงแม้จะมีการจ่ายเงินนะครับ Digital Wallet เต็มทุกเฟสก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญเลย ส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าปัจจัยความเชื่อมั่นผู้บริโภคอ่อนแอสินเชื่อตอนนี้ถือว่าตึงตัวเข้มงวดมากการฟื้นตัวรายได้ล่าช้ามีแนวโน้มรุนแรงขึ้นและจะกระทบต่อการบริโภคมากกว่าการแค่แก้ไขได้เพียงแค่การแจกเงินสดเพียงแค่ครั้งเดียว เค เค พี Research นะครับโดยกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรเปิดเผยบอกว่า ภาพรวมและเศรษฐกิจยังไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาศักยภาพเดิม สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไทยยังเป็นหนึ่งประเทศที่เติบโตช้าที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในช่วงวิกฤตหลังวิกฤตโควิด ทั้งนี้ครับมีการประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจไทยจะโตเพียงแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับในปี หกแปด คือปีหน้าส่วนปีถัดไปลงไปก่อนนั้นอีกเหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยอ่อนแอลงในปีหน้าเป็นผลมาจากปัจจัยทั้งระยะสั้นกับระยะยาวด้วยไปดูกันบ้างนะครับว่าสี่ปัจจัยที่ เค เค พี Research เขาไล่เรียงมีอะไรบ้างหนึ่งครับ ปัญหาความสามารถในการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมบ้านเราตอนนี้หดตัวลงมาต่อเนื่องเลยนะครับมีความเสี่ยงชะลอตัวเพิ่มเติมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่ามีการปรับภาษีนำเข้านะครับ เวลาที่เราส่งสินค้าออกไปยังสหรัฐส่งผลกระทบเพิ่มเติมต่อภาคการส่งออกไทยอีกถัดมาครับไปดูภาคบริการบ้างแนวโน้มขยายตัวช้าลงหลังจากที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวเองนะครับก็ถือว่ากลับมาเป็นปกติก็มีความหมายว่าเข้าสู่ระดับพีคไปแล้วนะครับถัดมาครับการหดตัวของสินเชื่อในภาคธนาคารที่ตอนนี้เข้มงวดมากๆเลยยังเดินหน้าต่อไปแน่นอนกระทบต่อการบริโภคในระยะข้างหน้าและสี่ครับปัจจัยเชิงประชากรนะครับเข้าสู่สังคมสูงวัยกดดันการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยทีนี้ไปดูเรื่องของเงินหมื่นกันบ้างซึ่งทางด้านของ รัฐบาลบอกว่าจะเป็นหมัดที่ทรงพลังมากในการที่จะบูสต์เศรษฐกิจแต่ทีนี้ครับ เค เค พี เองอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นนะครับแน่นอนว่าในเรื่องการจ่ายเงินนะครับ Digital Wallet ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยบวกสำหรับเศรษฐกิจไทยในระยะหนึ่งแต่ว่า เค เค พี มองว่าเป็นระยะสั้นนะครับการแจกเงินสดขนาดใหญ่เริ่มตั้งแต่ปีนี้ไปแล้วก็คือเฟสหนึ่งผ่านไปแล้วถัดมาก็จะเป็นเฟสสองแล้วก็เฟสสามในปีหกแปดนี่แหละครับระยะที่หนึ่งไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ใช้ไปในไตรมาสที่สี่ของปีนี้แจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กลุ่มเปราะบางเฟสที่สองครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทมากกว่าเดิมเล็กน้อย จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จะถูกแจกเป็นเงินสดนะครับไม่ใช่ดิจิทัลนะเป็นเงินสดให้กับผู้สูงอายุ ห้า ล้านถึง แปด ล้านคนภายในเดือนมกราคมนี้ ระยะที่สามครับ ยังเหลืองบประมาณอีก หนึ่งแสนล้านบาทครับจะเอาไปแจกให้กับประชาชนอีก สิบ ล้านคนที่ลงทะเบียนในโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลคาดว่าเริ่มดำเนินการไตรมาสที่สองของปีหน้าแต่ทีนี้ครับ เค เค พี Research ว่าถึงจะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตครบทุกเฟสไปแล้วแต่ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญเพราะปัจจัยสำคัญอื่นๆครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคอ่อนแอสินเชื่อที่เข้มงวดจากธนาคารการฟื้นตัวรายได้ที่ยังมีความความล่าช้ามีแนวโน้มรุนแรงขึ้นแล้วก็ผลกระทบต่อการบริโภคยังมากกว่าการแจกเงินสดเพียงแค่ครั้งเดียวคือ one off นั่นเองครับ
ซึ่งถือว่ามีความท้าทายหลายประเด็นสำหรับเศรษฐกิจไทยนะคะไม่ใช่แค่ปัจจัยภายในค่ะไม่ใช่แค่ปัจจัยเชิงโครงสร้างแต่ว่าถ้าย้อนไปดูนะคะสิ่งที่เราน่าจะต้องเจอกันก็คือเรื่องของผลการเลือกตั้งของผู้นำสหรัฐนะคะที่เราทราบแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาเป็นผู้นำคนใหม่ในปีหน้านะคะคำถามคือแล้วเศรษฐกิจไทยจะได้รับผลอย่างไร เค เค พี Research ประเมินเหมือนกันนะคะว่าช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือในปีหน้านะคะยังมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะโตต่ำกว่าที่ประเมินไว้ซึ่งเดิมทีนะคะทาง เค เค พี ก็มองแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยจะโตได้แค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีต่อไปโตได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงอาจจะโตต่ำกว่าที่คาดคำตอบก็คือนโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐเนี่ยแหละค่ะซึ่งประเทศไทยนับเป็นประเทศที่มีการส่งออกไปยังสหรัฐและเกินดุลการค้ากับสหรัฐมากเป็นลำดับต้นๆของเอเชียอย่างไรก็ดีนโยบายการค้าของสหรัฐยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างมากนะคะ เค เค พี มองว่าถ้าการขึ้นภาษีนำเข้าขนาดใหญ่มีแนวโน้มใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองด้านการค้าระหว่างประเทศซึ่งอาจจะเห็นสินค้าในกลุ่ม rerouting ที่นำเข้าจากจีนเพื่อการส่งออกไปยังสหรัฐมีแนวโน้มได้รับผลกระทบก่อนใครไม่ว่าจะเป็นส่วนของโซลาร์พาแนล Wi-Fi Router ซึ่งก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยไม่มากนะคะเพราะว่ามูลค่าเพิ่มที่ถูกสร้างในประเทศอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำอย่างไรก็ตามถ้าไปดูทิศทางของนโยบายการเงินนะคะ เค เค พี Research มองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยนโยบายอีก สาม ครั้งในปีหน้าจากปัจจุบัน สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำไมถึงมองแบบนั้นแม้ว่าทางด้านการสื่อสารของคณะกรรมการนโยบายการเงินจะมีท่าทีค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็ย้ำนะคะว่าการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมครั้งล่าสุดเป็นการปรับสมดุลใหม่นะคะไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นของนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายแต่ว่าทาง เค เค พี มองว่าแบงก์ชาติยังมีความจำเป็นว่าจะต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจในประเทศอ่อนแอเหลือเกินภาวะทางการเงินในปัจจุบันก็ตึงตัวโดยเฉพาะสินเชื่อภาคธนาคารที่หดตัวแล้วก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจในประเทศดังนั้นถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงนั้นเนี่ยถ้าดูเงินเฟ้อของเราเนี่ยนะคะพื้นฐานต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเติบโตของเศรษฐกิจ สาม มถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปดูดอกเบี้ยนโยบายนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในช่วงนั้นเงินเฟ้อพอๆกับปัจจุบันแล้วก็ดอกเบี้ยในวันนี้กลับสูงกว่าทางทางที่อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจต่ำกว่ามากทีเดียวนะคะเพราะว่าวันนั้นโต สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า วันนี้โตแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าดอกเบี้ยกลับอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ เค เค พี ประเมินเอาไว้นะคะดังนั้นดอกเบี้ยในปัจจุบันอาจจะตึงตัวเกินไปเมื่อเทียบกับศักยภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันแล้วก็ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจในปัจจุบันเท่านั้นแต่สัญญาณเศรษฐกิจที่จะอ่อนแอหนี้เสียที่ยังเร่งตัวขึ้นก็จะกลายเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเผชิญกับภาวะเปราะบางจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมจึงมองว่าธนาคารประเทศไทยน่าจะต้องลดดอกเบี้ยอีกสามครั้งไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ